ถ่ายแล้วนะ โอเค กระโปรงพันเข้ามาแล้วนะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ มีมาหลายสี มีแค่สีละหนึ่งตัว ถ้าสนใจรีบตัดสินใจรีบซื้อนะคะ เพราะว่าหมดแล้วหมดเลยนะคะ แล้วก็ต้องรอรอบใหม่ค่ะ อ่า เดี๋ยวเปรี้ยวจะให้ดูนะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวพันให้ดูสักตัวดีกว่า ที่ทำไปทุกคลิปเลย ผ้าตัวนี้สามารถไซส์เล็กใส่ได้ ไซส์ใหญ่ใส่ได้นะคะ ไซส์เล็กก็คืออันนี้นะคะ ใส่ในหุ่นให้ดูนะ เอวหุ่นประมาณ ยี่สิบสี่ค่ะเปรี้ยวนะคะ เอวประมาณ สามสิบสอง นะคะ แต่ว่า เอวใหญ่กว่าเปรี้ยวก็ใส่ได้ เหลือๆนะคะ นี่นี่เปรี้ยวพันให้ดู สำหรับคนเอวสามสิบสองนะ เหลือๆสบายมากเลยนะคะ คนตัวใหญ่เอวสามสี่ สามห้าก็ยังได้อยู่นะคะ สั่งได้เลยนะ เอวใหญ่ก็โอเคอยู่ เอวเล็กก็พันได้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้นะ เป็นไงบ้าง ได้เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราเริ่มสีแรกกันเลยดีกว่านะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาทนะ สีแรกเลยแล้วกันเป็นสีที่เปรี้ยวใส่นะคะ ก็คือสีกรมนะคะ ลายดอกชบานะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มเกินคุ้มค่ะ ผ้าตัวนี้นะคะ ใส่กับเสื้อยืดเที่ยวทะเลอยู่บ้าน ใส่สบายๆได้หมดเลยนะคะ สีแรกเลยสีกรมนะคะ สองร้อยเก้าสิบ บาท สีที่สองนะคะ เป็นสีม่วงส้มนะคะ ม่วงส้มนะ ม่วงโอรสดีกว่า ม่วงโอรสนะ สีที่สอง อ่ะ ไปกันเร็วๆเลยนะคะ สีที่สามเป็นเขียวขาวนะคะ สีที่สามนะ ทรงสวยมากๆเลยนะคะ ไซส์เล็กใส่ได้ ไซส์ใหญ่ใส่ได้ อ่า ต่อไปนะคะ ม่วงเหลืองนะคะ ม่วงเหลืองค่ะ ต่อไปนะคะ อ่า ชมพูม่วงเหลืองนะคะ ชมพูม่วงเหลืองนะคะ อ่า ทรงสวยมากๆนะ อ้าว ต่อไปนะคะ ครีมชมพูเขียวนะคะ ครีมชมพูเขียว ต่อไปค่ะ น้ำเงินแดงนะคะ น้ำเงินแดง อ่ะ เป็นสีขนมชั้นนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีครีมชมพูม่วงนะคะ ครีมชมพูม่วง ต่อไปนะคะ น้ำเงินแดงเขียวจ้ะ ทรงสวยเห็นไหมคะ ทรงสวยมากๆเลย สั่งเลยนะคะ เห็นแล้วรีบตัดสินใจซื้อหมดแล้วหมดเลยนะคะ อ่า ต่อไปนะคะ เขียวเหลืองชมพูจ้ะ เขียวเหลืองชมพู อ่า ต่อไปเป็นลายเดียวนะคะ เป็นสีแดงแล้วก็เป็นลายเฉลียงขาวนะคะ สวยลายนี้สวย สั่งได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นสีแบบสริมเลย ขาวม่วงเขียวนะคะ ขาวม่วงเขียว ต่อไปนะคะ เขียวแดงจ้ะ เขียวแดง ต่อไปนะคะ ม่วงเหลืองค่ะ ม่วงเหลือง ต่อไปนะคะ เขียวม่วงแดงนะคะ อืมแล้วก็ต่อไปนะคะ อ่า ตัวนี้จะเป็นสีพาสเทล เหลืองชมพูขาวฟ้านะคะ เหลืองชมพูขาวแล้วก็ฟ้าค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ม่วงขาวสวยอันนี้สวย ม่วงขาวนะคะ ต่อไปนะคะ ขาวแดงค่ะ เป็นแดงเข้มๆนะคะ สวยทุกสีเลย รีบสั่งเลยนะคะ เห็นตัวไหนตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ ราคา สองร้อยเก้าสิบ บาท เท่านั้นไซส์เล็กใส่ได้ ไซส์ใหญ่ใส่ได้ สั่งด่วนเลยค่ะ